อ่ามื้อนี้พี่น้องเป็นงานแรกแหกมานมื้อนี้เอ้า เป็นงานแรกแหกมานนะพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ทีมงานหนุ่มเลมอน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
วันนี้ ผิดหวัง แต่ยังมาถาม แต่คนเต็มบ้าน ที่ผ่านด้วยความอาภัย น้ำตาที่ต้น ไหล มือถือสองมาเจอ เปียกด้วยน้ำตา ก้มหน้าเข้าฟ้า ประเชิญ ผู้ชายส่วนเกิน เดินมาด้วยความเมา